สวัสดีครับผม วันนี้ช่างเด่นจัดให้นะครับ MG ไฟลุกเครื่องโชว์รถเร่งไม่ออกนะครับ วันนี้ นะครับ ไฟลุกเครื่องโชว์นี่มาดูรหัสกันนะครับ ตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบพบว่า พบโค้ดอะไร นะครับ P0238 เทอร์โบชาร์จเจอร์ นะครับ ตัวนี้ มาดูนะครับพามาดู เซ็นเซอร์ตัวนี้อยู่ที่ไหน ตรงนี้นะครับ นี่เลย MG5 นี่ครับนี่ ตรงนี้ เปลี่ยนได้เลยครับถ้ามันขึ้นนะ เปลี่ยนแล้วมันหาย มาหาช่างเด่นได้เดี๋ยวช่างเด่น จัดให้ ขอบคุณ เพื่อนสมาชิกที่กดติดตามนะครับ ช่างเด่นจัดให้ MG สั่งได้ดั่งใจ MG